ลุงอับอายเห็นเพื่อนเก็บอาหารเหลืองานเลี้ยงรุ่นแต่กลับบ้านได้ข้อความยาวอ่านแล้วตื้นตันใจมากซึ้งจนพูดไม่ออกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่งานเลี้ยงรุ่นของชายชาวจีนคนหนึ่งค่ะซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากชุมชนออนไลน์นะคะเนื่องจากเพื่อนของเขาบังเอิญเห็นฉากน่าอับอายระหว่างที่เขาเก็บอาหารเหลือกลับบ้านค่ะโดยไม่คาดคิดว่าในคืนนั้นเขาจะได้รับข้อความจากประธานนักเรียนซึ่งอ่านแล้วก็ตื้นตันใจจนทำเอาพูดไม่ออกเลยนะคะในหวังเกิดและโตในครอบครัวที่ฐานะไม่มั่นคงนักค่ะและผลการเรียนของเขาก็ไม่ได้โดดเด่นจนเกินไปด้วยนะคะหลังจากจบมัธยมปลายแทนที่เขาจะเลือกเรียนมหาวิทยาลัยเหมือนกับเพื่อนๆเขากลับตัดสินใจลาออกมาทำงานอย่างหนักเพื่อหารายได้เพื่อช่วยพ่อแม่หาเลี้ยงชีพค่ะหลังจากเขาลำบากมากว่าทศวรรษนะคะเขาก็เปลี่ยนจากทีมงานก่อสร้างจนกลายเป็นพ่อค้าวัสดุก่อสร้างชื่อดังค่ะด้วยความช่วยเหลือจากหลายๆคนและเขายิ่งโชคดีนะคะเมื่อช่วงนี้ธุรกิจของเขากำลังไปได้ด้วยดีจนถึงตอนนี้เขาได้เปิดร้านวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่และก็มีชื่อเสียงในพื้นที่ถึง2แห่งแล้วค่ะกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาได้รับข้อความจากประธานชั้นเรียนแจ้งว่าต้องการจัดงานเลี้ยงรุ่นเพื่อฉลองครบรอบ50ปีของโรงเรียนค่ะเนื่องจากนานมากแล้วที่เขาไม่ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งนับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อนทุกคนจึงตื่นเต้นกันมากๆเลยโดยประธานชั้นเรียนติดต่อมาเพื่อขอให้เขาช่วยเป็นธุระดูแลการจองร้านอาหารและการเดินทางเนื่องจากเขาอยู่บ้านเกิดมานานและก็มีประสบการณ์มากกว่าเพื่อนคนอื่นๆนะคะซึ่งเขาก็ตอบตกลงทันทีค่ะงานคืนสู่เหย้าในชั้นเรียนของเราเกิดขึ้นอย่างมีความสุขทุกคนตื่นเต้นที่จะทบทวนความทรงจำสมัยเรียนนะคะพร้อมทั้งถามถึงสุขภาพและก็สถานการณ์ชีวิตของกันและกันอย่างจริงใจด้วยค่ะกระทั่งถึงเวลาที่งานเลี้ยงเลิกรานะคะเมื่อประธานชั้นเรียนกำลังจะไปจ่ายเงินค่ะในหวังจึงได้เปิดเผยว่าตนเองจ่ายเงินไปทั้งหมดแล้วจำนวนเงินสำหรับมื้ออาหารวันนี้คือ 20,000 หยวนหรือก็ประมาณ 100,000 บาทนะคะแน่นอนว่านี่ไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาแต่เนื่องจากเขาไม่ได้เจอเพื่อนๆและก็สนุกสนานร่วมกันแบบนี้มานานแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจจ่ายค่าอาหารมื้อนี้เองเพื่อนทุกคนมีความสุขมากค่ะหลังจากรู้เรื่องนี้พวกเขาพากันกล่าวขอบคุณก่อนจะบอกลากันไปค่ะหลังจากที่ทุกคนออกจากร้านไปหมดแล้วนะคะนายหวังก็กลับไปที่โต๊ะปาร์ตี้และก็รวบรวมอาหารที่เหลือและวางแผนที่จะนำกลับไปบ้านเพื่อทานในมื้อต่อไปค่ะถึงแม้ตอนนี้การเงินของเขาจะไม่ได้ขาดเหลืออะไรแต่สำหรับคนอย่างเขาที่มีวัยเด็กที่ไม่สบายมากนักนิสัยเช่นนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่ติดตัวเขามาตั้งแต่ยังเด็กนะคะการเห็นคุณค่าและไม่ทิ้งอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะเขาเลยขอให้ทางร้านเอากล่องมาเก็บอาหารที่เหลือทั้งหมดค่ะ โดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งกลับมาหยิบเอาของที่ลืมไว้ และบังเอิญมาเห็นฉากเก็บอาหารเหลือนี้เข้าพอดีนะคะ เพื่อนกลุ่มนั้นมีประธานนักเรียนรวมอยู่ด้วยค่ะ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเขินอายมาก แม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้พูดอะไรนะคะ แค่ทักทายสั้นๆ แล้วก็จากไปก็ตาม คืนนั้นหลังจากนายหวังกลับถึงบ้านนะคะ จู่ๆเขาก็ได้รับข้อความจากประธานนักเรียนค่ะ เนื้อหาของข้อความทำให้เขาพูดไม่ออก เพื่อนๆขอบคุณมากสำหรับการเตรียมงานในวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้พวกเรามีช่วงเวลาที่ดีในวันนี้ ต่อมาคือเรื่องเงินสำหรับค่าอาหารและเครื่องดื่ม ทุกคนต่างยอมรับในความมีน้ำใจของนาย แต่จริงๆแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โควิดและเศรษฐกิจทำให้เป็นเรื่องยาก เราทุกคนรู้ดีว่าการเงินตอนนี้หายากแค่ไหน ดังนั้นทุกคนจึงตกลงที่จะรับเพียงความรักและน้ำใจของนายไว้ บอกตามตรงว่าจริงๆเมื่อกี้ไม่มีใครลืมอะไรเลย เพื่อนร่วมชั้นส่งตัวแทนกลับไปถามราคาอาหารวันนี้ เพื่อพวกเราจะได้กลับมาจ่ายเงินคืนให้นาย ฉันได้รวบรวมเงินไว้แล้วตอนนี้ก็เพียงแค่ต้องโอนคืนให้นาย นอกจากนี้ไม่ต้องรู้สึกอาย เป็นสิ่งที่ดีที่ไม่ทิ้งอาหาร คราวหน้านายสามารถแนะนำเพื่อนๆ และให้พวกเราทุกคนอยู่ช่วยแพ็คอาหารด้วยก็ได้ หลังจากอ่านข้อความจากประธานนักเรียนแล้ว นายหวังบอกนะคะว่าเขาอดไม่ได้ที่จะเงียบไปด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้น เป็นเรื่องจริงที่ว่าเพื่อนที่ดี เปรียบเสมือนแสงตะวันอันสวยงาม หรือดอกไม้หอม ที่แผ่ความอบอุ่นมาสู่ชีวิตของเรา ดังนั้นเขาจึงรู้สึกโชคดีมาก ที่เขามีเพื่อนร่วมชั้นที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ